สวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าครับ ขอบพระเจ้าครับวันนี้ที่มีโอกาส จะมาแบ่งปันพระคำของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังเกี่ยวอยู่กับเรื่องของการอธิษฐานนะครับ ในพระธรรมวันนี้อยู่ในยากอบบทที่สี่ข้อที่สามกล่าวว่าพวกท่านขอและไม่ได้รับเพราะขอผิด พี่น้องครับปัญหาอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการอธิษฐานที่เราพบเจอก็คือ เอ่อเรามักจะไม่ได้รับคำตอบอย่างที่อธิษฐาน สาวกที่มีความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ หรือว่าคนที่เติบโตกับพระเจ้า นะครับ จะไม่สะดุดและล้มลงในความเชื่อหากคำอธิษฐานของเขาเนี่ยยังไม่ได้รับคำตอบ นะครับแต่เขาจะตรวจดูว่าคำอธิษฐานของเขาเนี่ยมีสาเหตุอะไร ที่ทำให้ นั้นที่ทำให้คำอธิษฐานนั้นไม่ได้รับคำตอบ ความจริงแล้วนะครับ พระเจ้าไม่ทรงตอบว่าได้อยู่เสมอนะแต่ทุกคำอธิษฐานของเราอยู่เสมอนะ พี่น้องเจอไหมครับเมื่อดูพระคัมภีร์พี่น้องจะเห็นถึงโมเสสที่วิงวอนพระเจ้าอย่างจริงจัง เพื่อที่ให้ได้เข้าสู่ดินแดนแห่งพระสัญญาแต่พระเจ้าทรงตอบเขาว่าไม่เนาะเปาโลได้อธิษฐานเนาะโหหลายครั้งมากครับขอให้หนามในเนื้อเนี่ย ที่จะหลุดไป แต่พระเจ้าก็ตอบว่าไม่และอาจารย์เปาโลก็เห็นว่า พระองค์ก็ทรงมีพระสัญญาที่ว่าพระองค์ก็ทรงให้พระคุณของพระเจ้าเนี่ยเป็นการชดเชยเขาอยู่เสมอ ความจริงแล้วครับพี่น้องที่รักพระเจ้าเนี่ยมีอำนาจเหนือทุกสิ่งและทรงรู้ทุกอย่างครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะตระหนักในเรื่องนี้แล้วก็ถ่อมใจเพื่อที่จะยอมรับสิทธิอำนาจของพระองค์นะครับในการตอบคำอธิษฐานของเรา พี่น้องครับเหมือนกับที่น้องชายของพระเยซูที่บอกเหตุผลหนึ่งของคำอธิษฐาน ที่เราไม่ได้รับคำตอบก็คือพวกท่านขอและไม่ได้รับเพราะขอผิด พระเจ้าไม่ทรงสัญญาว่าจะตอบทุกคำอธิษฐานที่มีตัวเองเป็นศูนย์กลางครับแต่พระองค์ทรงสัญญาว่าจะตอบทุกคำอธิษฐานที่เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ครับ เพราะฉะนั้นบางทีการอธิษฐานของเราอาจไม่ใช่การอธิษฐานด้วยความเชื่อ แต่เป็นเพียงการอธิษฐานด้วยความหวัง พระเยซูตรัสว่าให้เป็นไปตามความเชื่อของพวกท่านเถิดในมัทธิวบทที่เก้าข้อยี่สิบเก้านะครับ ไม่ใช่ให้เป็นไปตามความหวังคำอธิษฐานของเราเป็นแค่การอธิษฐานด้วยความหวังหรือเปล่าครับทุกวันนี้เนาะหรือเราอาจจะเชื่อในคำอธิษฐานมากกว่าเชื่อในพระเจ้า ไม่มีพระคัมภีร์ตอนไหนที่บอกให้เราเชื่อในคำอธิษฐานมีแต่บอกว่าเฮ้ยจงเชื่อในพระเจ้านะ นะคือเชื่อในพระองค์ผู้ทรงตอบคำอธิษฐานของเรา นะครับเพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ยเรามักจะได้ยินเนาะ ตัวเองเสียงพร่ำบ่นในใจนะครับที่ว่าโอ้คำอธิษฐานของเราเนี่ยไม่เกิดผลเลยเป็นคำอธิษฐานที่อ่อนแอเหลือเกินเอ๊ะหรือว่าเรามีความเชื่อที่แบบน้อยจริงๆนะครับ พระเยซูทรงคาดหวังแล้วก็รอคอยปฏิกิริยาเช่นนี้เมื่อพระองค์ตรัสว่าเราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าถ้าพวกท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ดเมล็ดหนึ่งพวกท่านจะสั่งภูเขานี้ว่าจงเคลื่อนจากที่นี่ไปที่นู่น มันก็จะเคลื่อนไปและสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพวกท่านจะไม่มีเลยในมัทธิวบทที่สิบเจ็ดข้อยี่สิบพี่น้องครับพระเจ้าปรารถนาหัวใจของความเชื่อ หากเรามองด้วยสายตาอันว่างเปล่าของเรานะครับเราอาจจะมองว่ามันเป็นไปไม่ได้นะแต่ความจริงแล้วครับด้วยน้ำพระทัยของพระเจ้านี่ทุกอย่างเป็นไปได้ครับ เนาะสาวกนะครับหรือว่าการที่เราเป็นคนที่ติดตามพระเจ้านะครับเมื่อเราเติบโตนะกับพระเจ้าเนี่ยพี่น้องจะไม่ท้อถอยในการรอคำตอบนะถึงแม้คำอธิษฐานของเรานะหรือ การรอคอยคำตอบของเราอาจจะนานมากนะครับ แต่ให้เรารู้เสมอว่า คำตอบที่ล่าช้าไม่ได้หมายถึงว่า พระเจ้าปฏิเสธเสมอนะครับเพราะฉะนั้นครับ ถึงแม้เรายังไม่ได้รับคำตอบนะครับอย่าเพิ่งเอ่ยว่าพระเจ้าไม่ทรงให้ครับบางทีเราอาจจะยังทำส่วนของเรายังไม่สำเร็จครับเมื่อเราทูลขอพระองค์เป็นครั้งแรก กิจนั้นก็ได้เริ่มขึ้นครับและสิ่งที่พระเจ้าริเริ่มไว้ครับพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ โอฟิ โอฟิเลียอาร์บาวนิงนะครับท่านกล่าวไว้ว่าหากเรายังคงเฝ้าวิงวอนอยู่เสมอ ไม่วันใดก็วันหนึ่งณที่ใดสักที่หนึ่งเราจะได้รับตามที่เราปรารถนาอย่างแน่นอน พี่น้องครับและนั่นคือความจริง เวลาของพระเจ้าไม่เคยผิดพลาดครับพระองค์นึกถึงปัจจัยแต่ละอย่างคำนึงถึงชีวิตของเราอยู่เสมอในสิ่งที่เราทูลขอ พระองค์ทรงดูว่าควรให้หรือไม่ควรให้ นะครับทุกอย่างสามารถเป็นไปได้ครับ แน่นอนว่าเราอาจจะรีบร้อนในคำอธิษฐานของเราเรามักจะอยากจะเด็ดผลไม้ที่มันเป็นไงครับ เราไม่อยากจะเด็ดผลไม้ก่อนที่มันจะสุกอีกแต่พระเจ้าเนี่ย จะไม่ทรงทำสิ่งใดก่อนเวลาอันเหมาะสมเพราะพระองค์เป็นไงครับพระองค์ทรงรู้ดีว่า เป็นยังไงพระองค์ทรงรู้ดีว่าควรให้เวลาตอนไหนอะไรยังไง นะครับเพราะฉะนั้นครับพระเจ้า จะเข้าใจเราและพระเจ้าจะให้ในเวลาที่เหมาะสมนะครับจงอธิษฐานต่อไปครับอย่างขมักเขม้น อย่าอธิษฐานน้อยลงแต่ให้อธิษฐานมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับขอหนุนใจพี่น้องว่าถึงแม้วันนี้คำอธิษฐานท่านยังไม่ได้รับคำตอบแต่พระเจ้ามีคำตอบให้กับพี่น้องขอให้พี่น้องที่จะรอคอยอย่างเชื่อและไว้วางใจพระองค์อธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าผู้ทรงใหญ่ยิ่งสูงสุดข้าพระองค์ทั้งหลายมักจะอธิษฐานกับพระเจ้าเสมอ และในขณะเดียวกัน เรามีเรื่องมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราบางครั้งคำอธิษฐานของเราก็อาจจะไม่ได้รับคำตอบแต่เราเชื่อได้ว่าพระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีพระองค์ทรงมีเวลาที่เหมาะสมพอสมควรและในวันนี้เองโปรดเสริมกำลังกับพี่น้องของเราทุกคนเองที่เราจะไม่หยุดในการอธิษฐานจะไม่แสวงหาอย่างอื่น มากกว่าการอธิษฐานแต่โปรดให้เรามีชีวิตแห่งการอธิษฐานเป็นเหมือนกับสาวกของพระองค์ที่อธิษฐานเหมือนกับพระเยซูที่รักการอธิษฐานอยู่เสมอโปรดช่วยเหลือข้าพระองค์ทั้งหลายและโปรดเสริมกำลังอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับขอบคุณครับ